สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 22-28 เมษายน 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม การนิ่งสงบนะคะ การมีความมั่นคงในตัวเอง มีอำนาจ มีพลังนะคะ ในการดูแลปกป้องคนรอบข้าง ด้านการงานนะคะ บอกถึงความเป็นผู้นำในตัวเอง ใครที่มีตำแหน่งหรือทำธุรกิจนะคะ ก็มีโอกาสได้ควบคุมลูกน้องบริวาร หรือบริหารงานนะคะ ทั้งขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ บางรายเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาตินะคะ การใช้ภาษา การทูต การเจรจาต่อรอง ชาวกันในสัปดาห์นี้จะทำได้ดี องค์กรบริษัทนะคะ หรือว่าสถานที่ทำงานที่คุณทำอยู่ ช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ เข้ามาให้ชาวกันได้ชื่นใจ เรื่องของการรอคอยนะคะ ก็อาจจะจบลงด้วยการเจรจาตกลง ทำให้มีแรงบันดาลใจมากขึ้น ด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูนะคะ บุตรหลานบริวาร การช่วยเหลือนะคะ กลุ่มคนหมู่มาก ทำให้ชาวกันมีโอกาสได้ใช้จ่ายด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ บางรายก็เกี่ยวกับข้าวของสูญเสียหรือว่าสูญหายต้องซ่อมแซม ด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความดันโรคหัวใจ หรืออาการเรื้อรังนะคะ โรคประจำตัวบางอย่าง เป็นช่วงเวลาที่ต้องดูแลตัวเองนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือการถูกใจนะคะ คนที่อายุอ่อนกว่า แก่กว่ามากๆก็ได้ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เหมาะนะคะ สำหรับการเปิดตัวเปิดใจ คนมีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ความรักหวานชื่นนะคะ อุปถัมภ์ช่วยเหลือ มีความมั่นคง ในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ มีความรับผิดชอบ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวกันค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ